ทุกคนคะ ชุดไทย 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 ช่วงนี้หันไปไหนใครๆก็จะพูดถึงชุดไทยนะคะ พระองค์หญิงก็ได้ออกมาแบบนะ พูดเป็นภาษาธรรมดาได้ไหม อาจจะไม่ถนัดราชาศัพท์ <laughs> ก็ได้มีแบบเนาะ มีกระแสรับสั่งแล้วนะว่าอยากจะให้แบบชาวไทยทุกเพศทุกวัยนี่แหละ ได้สวมใส่ชุดไทยแล้วก็ผ้าไทยกันนะคะ ให้เป็นธรรมเนียม ให้เป็นประเพณี ให้เป็นความเคยชินเลยอะไรอย่างนี้ใช่ปะ ซึ่งแต่ก่อนเราอาจจะรู้สึกแบบว่า เฮ้ย ฉันอยากใส่มากเลยแก แต่ว่ารู้สึกเดี๋ยวคนจะมองว่าฉันแปลกหรือเปล่าวะอะไรเงี้ย หรือว่าถ้าไปใส่ชุดที่แบบว่าอลังการแบบว่า อุ๊ย ชุดไทยจักรพรรดิ ชุดไทยจักรีอะไรอย่างเงี้ย หลายคนอาจจะมองว่า โอ้โห แกเล่นใหญ่ไปป้าอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะ แต่ตอนเนี้ยทุกคนหันไปทางไหนทุกคนก็สวมใส่ชุดไทย แล้วพอฉันเห็นคลิปเพื่อนๆทุกๆคนอะรู้สึกเลยว่าน้ำตาซึมมาแค่ น้ำตาซึมด้วยความรู้สึกขนลุกแล้วก็ภาคภูมิใจนะคะ เพราะว่าสิ่งที่พูดมาเมื่อกี้ก็คือมีความรู้สึกจริงๆแล้วว่าบางทีเราอยากจะใส่แต่เราก็กลัวคนอื่นมองว่าเราเล่นใหญ่เกินไปไหมใช่ไหมคะ ซึ่งวันนี้นะคะทุกคนเราจะมาเล่าให้ฟังคร่าวๆว่าชุดไทยพระราชนิยมนั้นมี 8 แบบ แล้วถือกำเนิดขึ้นในช่วงที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะคะ ได้เสด็จเยือนยุโรปและก็สหรัฐอเมริกาอย่างเป็นทางการ และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในตอนนั้นเนาะพระองค์ก็ได้โดยเสด็จตามพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นี่แหละค่ะ ซึ่งเหตุนี้เกิดขึ้นในปี 2503 เธอ ตอนนี้ปี 2568 ก็บวกลบคูณหารแล้วกันว่ามันผ่านมากี่ปีแล้วนะคะ ซึ่งก็ไม่ได้หมายความว่าชุดไทยมันเริ่มกำเนิดแค่เพียงเท่านี้ ก่อนหน้านี้ยุคสุโขทัยอยุธยาก็มีชุดไทยอยู่แล้ว แต่ในช่วงปี 2503 เนี่ย สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระองค์ก็ได้มีการเหมือนกับว่าอยากจะแบบให้มีการสร้างสรรค์ดีไซน์ออกแบบให้เขาเรียกว่าอะไร มีชุดไทยที่แบบชัดเจนว่าแบบนี้นะเป็นของคนไทยมาจากประเทศไทยนะ ซึ่งในที่สุดพระองค์ก็นะได้ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญในด้านประวัติศาสตร์ และก็ในด้านเครื่องแต่งกายต่างๆ แล้วก็ศึกษาจากพระฉายาลักษณ์ของเจ้านายฝ่ายในในอดีตนะคะ แล้วก็เอามีแบบว่ามีการปรับเปลี่ยนพัฒนาปรับปรุงเพิ่มเติมด้วย เพื่อให้มันเหมาะกับยุคกับสมัยนั่นแหละให้มันดูทันสมัยขึ้นอะไรเงี้ย และในที่สุดก็ได้เป็นชุดไทยพระราชนิยม 8 แบบออกมานี่แหละทุกคน ซึ่ง 8 แบบนี้ก็จะถูกสวมใส่ในโอกาสที่แตกต่างกันไปนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็จะขอนำเสนอชุดไทยเรือนต้น เพราะว่าจะมาเป็นชุดแรกเลยนั่นเองค่ะ เขาบอกว่าชุดไทยเรือนต้นนี้ถูกตั้งชื่อตามชื่อเรือนต้นนั่นเองค่ะ ลักษณะของชุดก็จะเป็นชุดไทยแบบลำลอง ลักษณะเป็นเสื้อแขนกระบอกค่ะทุกคนดูตามภาพเลยนะ แล้วก็ผ่าอกมีกระดุมค่ะ คอกลมไม่มีขอบตั้ง นุ่งกับผ้าซิ่น โดยผ้าซิ่นก็คือทอนะคะ ทอโดยใช้ผ้าฝ้ายหรือผ้าไหมก็ได้ จะมีลายริ้วตามขวางหรือตามยาวก็ได้ หรือใช้ผ้าเกลี้ยงนะคะ ตัวซิ่นยาวจรดข้อเท้านะคะ ป้ายหน้าก็คือจะป้ายด้านหน้านะคะ และก็เสื้อเนี่ยก็จะใช้ผ้าสีตามริ้วหรือเชิงสีตัดกันกับซิ่นลายขวาง ตามแบบเห็นไหมที่พระองค์ทรงแบบสวมใส่เนาะ นะ ใช้ได้หลายโอกาสค่ะทุกคน แต่เขาบอกว่าจะนิยมใช้ในชุดเช้า เป็นชุดเช้า อย่างเช่น งานทำบุญตักบาตรต่างๆ ไปวัด ไปงานมงคลต่างๆ นะ แล้วก็ชุดไทยเรือนต้นเนี่ย ถ้าจะสังเกตว่ายังมีคนใส่ในชีวิตประจำวันทุกๆวันเลย นั่นก็คือเป็นเครื่องแบบของพนักงานต้อนรับของการบินไทยนั่นเองค่ะทุกคน นะ เป็นไง สวยงามไหมคะทุกคน สวยงามนะคะ พระองค์ทรงแบบออกแบบมานะ ได้ดีมากๆเลย เพราะนั้นควรค่าแก่ที่คนไทยจะเลือกสวมใส่ในงานบุญงานมงคลต่างๆ มากๆค่ะ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเรามาตามกันชุดที่ 2 นะคะ ว่าจะเป็นชุดอะไรคะทุกคน อันนี้ก็คือชุดไทยเรือนต้นค่ะนะ วันนี้ถ้าใครอยากจะสวมใส่ชุดไทยแล้วมีความรู้สึกว่า อุ๊ย ยังเก้อเขินอยู่ แนะนำชุดไทยเรือนต้นเป็นชุดแรกค่ะ ซึ่งมันจะมีความรู้สึกว่า เราใส่ได้ในชีวิตประจำวันโดยที่อาจจะไม่รู้สึกว่ามันเก้อเขินนะคะ เป็นไง ชุดไทยใครใส่ก็สวย สวยงามจริงๆค่ะ